That is what you, that is what you sound like.
毁天灭地，nice！
Now for the old razzle dazzle.
กลิ้งอ่านทางด้านของเลโซหรือเปล่านะ โดนมาตีหนึ่งทีตีทางด้านของดับเบิลแชร์ครับอินสติงวอลเซกดึงไว้ยิงยัดลงต่อฮะ เลโซลูชันตายครับ ฝั่งนี้เข้ามาใส่ เป็นหนึ่งตอนนี้ก็เป็นตัวของฝั่งนี่ครับเนเจอร์เพจครับและอินสเนียตายเจอบรูซไซฮะ ว้ามาเก็บงานครับทางด้านโนวันฮะเนเจอร์โปรเฟต หอยมารอเปิดไว้ครับอ่านทางด้านของเฟเลสครับผมโคโนสเปียร์ข้อมาสองฮะ ตีใส่เข้าไปนั่นหนุนชาโดว์ดีมอนฮะ จับผมลงไว้แล้วถอยครับ บอลเลยนี่ครับอัดด้านของสโลไปกระโดดมาฟาดย้ำๆใส่หนักๆครับทางด้านสโลตายฮะ สกอร์เป็นหนึ่งต่อสามฮะ อาร์เซนวอร์ทิ้งอย่างรวดเร็วฮะแล้วก็เซนทรีครับอินสเนีย บอลเลยนิ่งไปที่ช็อตอวรันบทเข้าไปต่อที่สโลครับสโลตายฮะ แล้วมิกกี้มาโดนบอลไซครับน่าจะกระโดดตามย้ำตรงไปครับจับดึงมาที่ถึงวอร์เซกดึงเข้าไปใส่หน้าโดของเลโซเลโซจะหันมาไฟมารอแล้ววิ่งหนีไปก่อนครับแต่ว่ามีปิงครับแล้วก็ทอดอันเข้าไวฮะ หน้าโดของฝั่งนี้ครับเลโซโดนจัดการเจอนั่นคอยฟาดเองครับราดไปเจอปาดเข้ามาไม่โดน โดนอยู่นะแต่ว่าไม่ตายครับโอ้นี่คือบูทฟาร์มให้ไทกะออกบริงครับ เนเจอร์เพจครับได้นั่นออคิดวาร์ปอินลงมาจากด้านหลังครับ บรูไซเปิดไปแล้วก็อีพิกเซนเตอร์ครับใส่หนักจัดเต็มที่ด้านของฝั่งฟิเลตฟิเลตตายครับ ไม่ได้ไปไหน วาร์ปอินลงมาทางด้านของฝั่งโนวัน สับเราล็อกไว้แล้วก็ยิงยัดกันต่อฮะทางด้านโนของปักรอดหรือเปล่าไม่รอดครับ เด้งกันไปเดมินิกเพิร์ชแล้วก็ออกขิดนั่นเองฮะเจอเคิร์ดรัวๆ บอลไลนิ่งครับผมอัดด้านล่างไปจับผมลงก่อนฮะสโลครับ ราดเจอร์ปาดเข้ามาเนี่ยชัยกาผมเจอเดมินิกเพิร์กไปฮะ ชัยกาผมมีโดนไซเลนแล้วก็บอลไซเปิดมาฮะเต็มเต็ม เดมินิกเพิร์กเด้งไปแล้วนี้โกเลมแล้วก็ครอบย้ำต่อฮะ คนละเหลี่ยมคนละสเต็ปไปลิงดับเมจครับเบอร์เซิร์กตีเข้าต่อเนื่องไซยักไซยักตายครับผมส่วนนั่นของสโลไม่รอดนะคิลลี่สเปรย์นั่นคอยฟ้าครับ ตอนนี้ก็แอร์มาพุชกลางครับผม ไปมารอเปิดมาย้ำใส่ครับอัดทางด้านโนของ เฟเลตบอยเจอไซเลนอีกแล้วดีมคอยพยายามขั้นช่วยครับแล้วเฟเลตบอยตายเปล่าโอ้โหเกือบตายครับกระโดดลีขึ้นมาได้ครับมิกกี้ครับ ขาด damage อยู่นิดเดียวนะตรงกลางนี้ก็เหลาไปครับทาวเวอร์ครับอาวรานทอดดีดกลับหลังมาย้ำต่อบรูไซสวนไปใส่สตอร์สเปนครับ แซนคิงครับผมก็แซนซอไว้แต่ไม่สนใจครับบทไปที่นั่นของเทเลเบตเทเลเบตตายครับเจอเซเลนนั่นเองฮะ บอลเลนิ่งปาดย้ำมาต่อครับดับเบิลคิวนั่นคอยฟ้าฮะ ฆ่านั่นเทเลเบตแล้วก็แซนคิง อาวรานเปิดไปครับบอลเลนิ่งย้ำต่อไม่มีดีเทคชั่น บอลเลนิ่งถอยกลับให้มารอยัดลงไว้แล้วโกเลมสวนมาครับผมพยายามเซฟนั่นไทนี่อัพพีเวลไว้ต่อเคฟตีเข้าไปเซนเลโซโอ้โหโคโนข้อมาสองครับ อาร์เดอร์โนของเลโซก็จัดการไทกาได้คอยฟาดตายครับด้านหลังครับเจอไซเลนครับแล้วฆ่าเจอนั่นวันนั่นเองครับไม่มีคนทำ damage ช่วยนั่นของเฟเลตบอยเฟเลตบอยเจอแล้วจังหวะนี้กระโดดถอยไม่ได้ส่วนโนวันก็จัดการไปด้านข้างของอิสเนียตายบน double kill ของโนวันสโลจับผมไว้ก่อนครับบ็อกซี่เข้ามาดีมคอยจับขึงไว้ช็อตอวารันผมจัดการสโลครับผมตายไปเชโดนิมอนส่วนทางฝั่งไอเอลก็เมตามอฟครับ push กันต่อตรงกลางนั่นเอง แต่ด้านอิสเนียครับผมประคับประคองโกเลมครับเคลียร์เรื่อยๆฮะ ส่วนด้านบ็อกซี่ก็ push ไปผมกำลังจะได้อยู่ scepter ฮะไซโคนั่นเองครับ โบโลไซเปิดไปย้ำต่อเซเลนลงที่ใดนี่ฮะ ราดโอเจอร์ปาดมาอีกทีครับทางด้านโอชัยกาตายไหลกันต่อหรือเปล่าเอ่ยวางนั่นแรมนั้นลงไปฮะคอยฟ้าหรือจะมีวาร์ปดักหรือเปล่าวาร์ปดักไปแล้วผมหันไปยิงโคเรไหมครับสเปราจับล็อกไว้ที่นั่นอินเซียครับให้เขาเก็บงานกันต่ออินเซียเรียบร้อยเจอโซแคชเชอร์นำร่องไปแล้วก็วิกซิกของนั่นโนวันฮะโนวันนี้ค่าเจ็ดตายศูนย์ครับผมวีเกตซิก
Is Dire going to let that
โบลูไซเปิดย้ำต่อบนนี้สตันยันลงไปฮะ ฝั่งด้านไทยกาพยายามจะไดรครับแล้วปักนี่จะมาฉกทางด้านโดของฝั่งเอจีจะไม่ได้ผมโดนฆ่าไป อาวรานไปก่อนแล้วถอยเซกะโนวันเดินเข้าหาครับวาร์ปต่อหน้าอย่างเงี้ยบอลไซเสียบสิครับผม ไม่รอดครับชายนี่ฮะ สกอร์เป็น สิบสี่ต่อ สิบห้า ครับเงินนำอยู่ สิบเค แล้วฮะเวอร์ดโปรฮะ push เลนกลางกันต่อครับไอเอล เอพิกเซนเตอร์เปิดเข้าไปแล้วเสียบมาย้ำเต็มย้ำต่อครับไซเลนหรือเปล่าไซเลนไปครับทำ damage ต่อเนื่องแยกล่าง รางไซเลนมาแล้วสวนด้วยนั่นโกเลมฮะเปิดอัพพีเวลหนืดกันไว้ครับแล้วก็โปยดันมาอีกทีสเปราผมบอกช่วยนั่นไซอยากให้บอลไลนิ่งเข้ามาครับดึงต่ออิเล็กทริกวอลเซ็กครับไซเลนไซอยากเจอไซเลนเข้าไปผมปั๊มยิงกดต่อเนื่องเรื่อยๆหุบช่วยไว้ก่อนครับแล้วดีมคอยล็อกไปสองยืนนิ่งกันก่อนเนเจอร์โปรเพตครับด้านนี้ครับไทยกากับอินเซียแพ้กันอยู่เบกี้ครับ ยั่วมือเหลือเกินครับเข้ามาใกล้ระยะอย่างเงี้ย มาด้านสโลเดินเข้าใส่ครับแล้วก็ลิงดาเมจมาต่อครับแล้วโคโนสเปียร์เข้าไปสองครับเบอร์เซิร์กตีกันไปอ่าด้านเทเลเบตครับซันเดอร์หรือเปล่าซันเดอร์ช่วยไปเลยครับเทเลเบตมีเดนเอจินอยู่แล้วก็ยังไงดีครับมิกกี้ล้มใครไม่ได้เจอไผ่มารอไปเรียบร้อยฮะส่วนคอยฟ้าเข้ามาปาดครับเทเลโนซายักซายักไต่ขอบขึ้นไปครับผมบางยังไงดีครับไซโคนขึ้นหลบไปไว้ก่อนครับผมส่วนเทเลเบตก็ตายเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งผมตัวเดียวกันจะจัดแล้วผมบ็อกซี่ไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นโนวันครับยิงเนียนๆไปตีดับเบิลแชร์ครับผมใส่ครับถึงด้านชามล็อกกระโดดถอยมาครับมิกกี้ทางด้านโดนไทกาก็ถอนย้ำต่อยดีเจอสเปราสวนไปถึงด้านโนวันโนวันครับผมถอยมาเจออิลูซิออฟปาดผมแล้วก็วันนิ่งลิฟยังไงต่อทางด้านโดของฝั่งมิกกี้ครับเปิดเซิร์กใส่เข้ายับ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 มิกกี้กระโดดหรือเปล่ามิกกี้เรียบร้อยไปครับฝั่งด้านของไทกาก็ไม่รอดครับดับเบิลคิวนั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู ครับเทเลเบตซอยยับยับครับพยายามจะไล่ล่าผมยังไงดีครับวันนิ่งลิฟเข้าอัดใส่ด้านโนวันได้เงินมาแปดร้อยห้าโกส่วนด้านบ็อกซี่ก็ตายผมเจอ ไอ แอล ฆ่าไปครับ
สวัสดียามดึกครับ
นี่บวกจนเมตามอฟคูดาวหมุนกลับมาครับ ทางด้านนี้ไม่ขึ้นบ้านผมเปิดสโลว์เดือดไว้ด้วยอัพเพเวลฮะ เฟลเลสบอยครับได้แบ็กไปส่วนทางด้านตัวของฝั่งปักก็ได้แบ็กนะทางด้านเวิร์ดโปครับตายทั้งทีมก็จริงครับแต่เทเลเบตมีเอจีครับเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งฮะส่วนทางฝั่งเวิร์ดโปก็มีบายแบ็กมาหนึ่งคนนั่นคือชาโดว์ดีมอนนั่นเองฮะ ให้การเข้าไปจัดหนักไม่ดีมคอยจับล็อกต่อบอลเลนดิ้งมาใส่โคนยื้อไว้ก่อนครับ แซนคิงแล้วก็เจออาวรานครับทอดอัดเข้าไปผมไม่รอดครับทางด้านซายัก โอ้เป็นทางด้านโอของอิลูชันเดเบตอ้าวแล้วตอนนี้ครับโกเลมยัดไปสามโกโนสามครอบครับผมแล้วก็ลิงก์ดาเมจไปสี่ครับละลายหมดเลยฮะซายักเลโซโซโล่ฮะแล้วตามบทย้ำต่อครับผม ไอ แอล ที ดับเบิลยู ครับเรียบร้อยไปฮะ Vision is everything จริงครับไฮกราวตรงนี้ฮะโอ้โห รอบนี้ทีม Liquid ครับลวงได้ไปครับแตกสี่เลยฮะโกเชนส์มา สามพัน ครับคืนกำไรให้อิ่มอร่อยครับ กับนั่นทีม Liquid นะ เก็บอีกประมาณเท่าไหร่ครับพันห้าใช่ไหม ซอสอวารานครับผมเคลียร์คลิปไปก่อนแล้วด้านล่างคลิปเข้ามาเจาะครับ
พี่แบงค์สู้สู้
ทางด้านตัวของฝั่ง ไอ แอล นี่มาเป็นเดดรัสครับผมขี้ใหญ่เลยฮะ ขอบคุณโหนกรครับไปฮะยี่ห้าดาวครับขึ้นมาแล้วครับทางด้านของ ไอ แอล สเปราไปแล้วก็ทางด้านตัวของเนเจอร์คอครับยิงเจาะไปเลยครับไม่สนใจรีแพร์เคดับรีแพร์เอาไม่อยู่ครับตอนนี้ต้องเคลือบกันไว้ก่อนให้รีแพร์มันทำงานซะหน่อยครับ มาริชลละลายไปนี่ก็แยกล่างมาครับผมแมตเตอร์ไซด์ครับคือโพซิชันยาวๆกันไว้ฮะ เดิมจริงอยู่ไหนต้องค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆเช็คก่อนครับปิงก็มาไงต่อโคโดสเปียเข้าไปครับทางด้านเอ้าไปตีตัวที่อยู่นอกข้อผมยังไงดีครับแล้วก็เรียบร้อยเปล่าทางด้านเฟลเลตบอยตายผมโกเลมยัดมาไม่ทันครับทางด้านอินเดียแล้วก็เป็นทางด้านของฝั่งนี้ครับเฟลเลตบอยแตกพ่ายไปกับทางด้านของวอลล็อกวอลล็อกจ่ายโกเลมไปฟรีๆแล้วครับ ไอ แอล ยิงเนียนๆย้ำต่อครับรัวๆด้านหลังนี้จะมาคัตออฟแต่ไม่ไหวครับ และคลิปไหลมากลางผมทามิ่งอีเซมิตี้ครับเอาราทอนบทเข้าไปบิงย้อนถอยมามาถึงไทยกาครับเลสลูชันครับผมตามติดยังต่อ ยิงไปครับผมที่นั่นบาแรกแตกไปสองทางครับใน one turn เท่านั้นนะด้านนี้ก็เป็นเลนบอยเจอเซเลนไปครับไม่สนใจครับตีครับลิงก์ดาเมจครับต่อทำเรชั่นครับผมแยกล่างลงกันไว้ครับดีมคอยจัดเข้ามานี้พายมารอยัดลงต่อที่ด้านของปาครับผมบางจะตายหรือเปล่าช่วยกันตีตีช่วยกันไปลิงก์ดาเมจมาผมเจ็บๆถึงนั้นครับถึงนั้นโซโล่ครับไปไม่รอดหมดสปาดึงจับรางวัลและไซเลนยับต่อบอลไซเปิดมาครับถึงนั้นคอยฟาดตายคอยฟาดมีบายครับ ดาเมจลิงลิงครับผมค่อนข้างเจ็บหนักเหลือเกินวัตเตอร์โปแต่วัตเตอร์โปจะเอาสุดหรือเปล่าไอโนวันครับผู้กระจายดาเมจกระจายดาเมจใส่ครับผมใส่อยากครับผมเจอเข้าไปฝั่งด้านนี้ไซโคครับรีเช็คสตันไปติดเลเก้นครับผมแต่ก็รอดไปครับเจอด้านของไซเลนแล้วก็เจมิกเพิร์กนั่นเองครับฝั่งด้านนี้จะวับกลับวับกลับไม่ได้ผมอิสเนียได้แบ็กไปครับกับด้านตัวของสตอมสเปรดครับไทนี่ครับเข้ามาครับยัดกันต่อหรือเปล่าเอาไรครับผมทำการสไลด์ออกครับสเปราเปิดไว้แล้วก็ไล่ตีครับผมเรโซลูชันเรโซลูชันครับผมว่าไงครับไทกาถอยออกได้หรือเปล่าไอ้ส่วนด้านตรงกลางนี้ไอเอาจัดการมิกกี้ไปผมได้แบ็กไปหนึ่งเอาร้ายครับถอยได้เป็นไทกาลิซัวปาดหน้าไปแวนบีครับผมใส่ยับต่อครับทางด้านของฝั่งเวอร์ตันโปครับเจอเซเลนสามแต่ก็ถมยับต่ออีกครับไทกาตายจับหุบลงครับปั้นอิลูชันมาต่อเนี่ยครับผมไทนี่ซึ่งเกิดกับกันบ้านอยู่กันนั่นปักนั่นเองตอนนี้ไทนี่ครับบิงถอยก็บอกแล้วบรุษไซหน้าบอกกันยับต่อเกียวไซยักไซโคนครับ อีพิกเซนเตอร์มารอครับกระจุยกระจายผมไปมารอจุดกันไว้แล้วก็จีจีไปเป็นที่เรียบร้อยครับเวอร์ตันโปชนะไปในเกมแรกครับ หมดใน turn เดียวครับผมสามทางครับแล้วก็จบเกมจนได้ครับเวอร์ตันโปร ชนะไปด้วยสกอร์หน้าตัวของ ยี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบหก นะใน สามสิบเจ็ด นาทีครับผม ด้านของทีม Liquid นี่อุตส่าห์แบบ เลี้ยงเฟดบอยเป็นอย่างดีฮะแต่ไม่ไหวครับส่วนนั่นสตอมก็แก๊งนะแข่งกันกับเนเจอร์เพรดครับแต่เนเจอร์เพรดเนี่ยเหมือนจะ ทำเกมได้ดีกว่าครับกระโดดไปขั้นในทุก position ครับใน ulti ที่ปาดมาแรงๆแล้วก็ สามารถ ใช้ออคิดเนี่ยได้อย่างคุ้มค่าในช่วงต้นเกมไซเลนทีนี่เจ็บหนักหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสตอมหรือว่าเป็นเฟลเลตบอยครับ ก็เป็นเหตุผลว่าต้องแวบออกทางด้านของลิงเคนสเฟียร์ด้วยฮะคอยฟ้าผม ส่วนทางฝั่งเฟลเลตบอยกว่าจะขึ้น แมนต้าได้นี่คือโดนบดอยู่หลายครั้งครับโดนขยกหน้า แตกพ่ายกันไปนะครับ ทำ damage ไป สามหมื่นห้าพัน ครับทางด้านเนเจอร์เบรดครับผมส่วนเทเลเบดครับ สองหมื่นสองพัน ฮะนี่คือเทเลเบดนี่ตอนท้ายนะ มาตีบ้านอย่างเดียวครับนะคนคือของแถมนะซึ่ง ก็ถล่มไป building damage เยอะนะหมื่นกว่าเลยทีเดียว เป็นเกมที่ดีครับของทั้งคู่นี้ครับในเกมแรกครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อฮะ